ก็ขอให้ท่าน ได้ปลาได้แหได้ปลาเยอะๆนะครับขอเวลาอีกสักนิดครับเพราะว่าเพื่อนของเราก็กำลังเดินทางมานะครับตามที่เวลาได้ตกลงกันไว้กับทางหมู่บ้านทางคณะกรรมการ
สวัสดีครับผม ทนายไวราชครับ
ประมาณ 10 นาฬิกานะครับก็ขอให้ท่าน
มารายงานตัวครับผม
ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับ
ติดตามครับผมทั้งช่อง YouTube ถ่ายตะลอนตะลอนครับผมพี่น้องทางเพจกะตานายผ้าตะลอนครับผม มื้อนี้พาพี่น้องตะลอนกลับมาบุรีรัมย์ครับผมบ่อธรรมชาติครับบ่อเด่นบ่อดังครับผมบ้านปราสาท จุกจักครับผมพี่น้อง ติดตามครับผมว่าจะเป็นจังใด มื้อนี้ปีนี้จะเป็นจังใดครับมันคือปีไก่บ่ครับปลาขาวหน่อยครับผมมีปลาบึกว่ามครับเดี๋ยวรอลุ้นว่าปลาบึกจะใหญ่จำใดติดตามครับผม บ่โดนอีกบ่โดนลงไปแล้วลงไปแล้วครับผม มื้อนี้ลงบัตรอัตราถูกๆครับผมแบบบ้านๆครับ200 บาททุกทีนั่งทุกที่ยืนครับพี่น้องติดตามครับผม ติดตามช็อตเด็ดๆครับดึงปลาขาวขึ้นอากลาก ที่อากลากคือทุกปีบ่ครับผม แต่ที่เด็ดก็คือปลาบึกครับเพราะว่าปีกายนี่30 โลนะครับผมที่ก็เย่าขึ้นได้ ปีนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกครับหาได้ก็ต้องใหญ่อีกครับผม แต่ว่ามองว่านี่แนนเอียดครับเบิ้งเอารถนี่เบิ้งอุ้ยแนนเอียดเลยครับผม บ่อบ้านๆครับผม200 บาท บุรีรัมย์ครับผมติดตามพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เสียนแหลงไปเตรียมแล้วครับผม อยากแล้วอยากแล้วเพื่อนว่า <laughs> อยากแล้วครับผมอยากแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม สิมีขาวอากลากบ่ครับผม และปลาบึกครับผมรุ่นปลาบึกว่าจะตัวใหญ่จำใด200 บาทสิคุ้มบ่คุ้มครับบ่อบ้านๆครับผมบ้านปราสาท หมู่ใดบุบ่รู้ครับ ตำบลปราสาทครับผม อำเภอบันดาลครับบุรีรัมย์ครับผมเอานั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อนอย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้า <laughs>
ฟังเพลงไปกันก่อนครับเราขอทุกท่านเตรียมนะครับเตรียม
เอาพี่น้องครับผมเตรียมแล้วครับเตรียมแล้ว มา นาทีระทึกที่เกิดขึ้นแล้ว รอลุ้นครับผม
ผมนับ1 ถึง 3ครับเตรียมตัวนะครับ
เอานับเลยนับเลย
ขอให้
เลินเลิน
เอาไปที่3ก่อน ไปที่วันก่อนครับผม มา200 บาทครับบ้านปราสาทครับผมปุ่นถ้าปุ่นน้ำแล้วครับ <laughs> น้ำแล้วถ้าปุ่นน้ำแล้วเอาแต่แม่ทั้งนี้ พี่น้องจวนลงไปแล้วครับผมเดี๋ยวมาล่อลุ่นว่าของผู้ใดที่ขาวอากลัก ผู้ใดที่ถือตัวใหญ่ครับผมผู้ใดที่ขึ้นมาเป็นปุ่ม รอครับผมรอ เฮียวิลีบ่
ยังอ่ะ
มีหยังบ่ มีหยังบ่กำลังก้มดึง <laughs>
โอ้ย
โอ้ฟาวอยู่ครับแหแหลกฟาวอยู่ครับผมพี่น้อง อากลาก ยัง คอยดึงครับผมพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับผมยังบ่ปานใด ยังบ่แม่นกลุ่มยังบ่แม่นกลุ่มครับรอสักครู่ครับผมรอ
แล้ว
หมุนหมุนอยู่เห็นบ่พี่น้องครับผม เดี๋ยวติดตามครับกำลังหมุนอยู่นี่สิเป็นจังไดครับผม หมุนโอ้คือหมุนโดดแท้ ดึงขึ้น ดึงขึ้นมีหยังโซ่บ่อุตส่าห์เร็วแท้ โอ้ยบ่อยู่บ่อยู่ แม่นบ่มันอยู่อยู่บ่ <laughs> บ่มีหยัง
ซ้าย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 
<laughs> ป่าบอนครับผมตรวจมา
นั่นแหละ
<laughs> ป่าบอนคือตัวบักไงเลยครับอยู่นี่ของที่ถือว่าผู้ใดรอรุ่นนะครับผม พยายามหาครับผมพี่น้องผมพยายามหาอยู่ว่า ผู้ใดจะขึ้นมาอากลากให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม อยู่ในเบียงใดอยู่ข้างในติดตามครับผมโอ้ยเสียนแหมือนี้ ผมมีหอดหมองสีบ้านครับผม แน่นเอียด ไหนผู้ใดกำลังดึงครับผมเดี๋ยวสู้มาให้เบิ่งครับพี่น้อง ติดตามครับ
โอ้แหพี่อีคือลงนานแต่เนาะแหพี่อีนี่
เจ้านี่น่าสงสัยครับ เมื่อกี้ดึงขึ้นดึงขึ้นครับผมแล้วก็ปล่อยลง น่าสงสัยครับผมพี่น้อง น่าสงสัยครับเดี๋ยวติดตามครับผม ถือว่าถือครับผมพี่น้อง เบิ่งพี่น้องครับผม กำลังก้มดึงครับ มา แต่ว่าเขาอยู่ทางหลังครับผม เอาอยู่ทางหลังครับสีอากลากบ่ เสียงล่างครับหมุนโดนๆมีหลุ่นได้ครับผมถ้าหมุนโดนๆถ้าหมุนโดนๆมีหลุ่นครับ บ่เป็นหยังครับบางทีก็เดี๋ยวก็ยกขึ้นมาให้เฮาเบิ่งคือเก่าแหละอุ้ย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 โอ้ยพี่น้องอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดน
โอ้ย อ่านมาพี่โอ้ยถืออีหลีครับผมพี่น้องนี่ ถืออีหลีว่าแล้วว่าหมุนโดนๆต้องถืออีหลีครับผม อุ้ยยอดเลยครับผมพี่น้อง ปลาครับผมเจียนนุ่นครับนี่ปลาขาวจะมาเป็นหมูเป็นฝูงสิแหละครับผมพี่น้อง ปลดบาทนี่ <laughs> ต่อไปกับปลดครับผมต่อไปกับปลดเบิ่งสั่นลงครับ เบิ่งสั่นลงครับผมพี่น้องเอ้ยพูดนะ เอาอุ้ยเบิ่งสั่นลงไปครับผมเบิ่งสั่นลงไปครับ นี่ครับผม เบิ่งสั่นลงไปครับ หลายครับผมนี่ถือหลายเลยครับผม แหมนี่ของเจียนนุ่นครับ เอาปลดไปครับผมเอาไปติดตามผู้อื่นตัว เขาบ่เขาเห็นเต้นอยู่ครับผมเห็นกระโดดอยู่ครับผม พอได้ครับ พอได้อยู่ครับผมเห็นนี่ก็พอได้อยู่ยังบ่อากลากครับยังบ่อากลาก เจียเป็นเจียเลยครับผมอยู่ข้าง
ยกหน่อยยกหน่อย
เป็นยังไงทายครับผม เอายกขึ้นโซ่มึงด้วย
ยกเบิ้งยกน่ะยก
<laughs> ผู้อยู่ข้างบนอยากให้โซ่ครับอยู่ข้างล่างบ่รู้เรื่องนั่งเลย <laughs> ใส่ได้ป่าหยังครับเอามา บ่ยกครับผม บ่โซ่เลย
เอา
เอายก
เอาดึกสเต็ปดึกสเต็ปนะ
<laughs>
เอา
บ่โซ่ครับผมบ่โซ่
โอ้ยเล็ดโตแหละ
<laughs> ต้องกายบ่ ไปยัง ต้องกายหรือไปยัง
เออต้องไกลเลย
ต้องกายเห็นบ่ เพิ่นพูดไปครับผมเพิ่นบ่อยากโซ่ <laughs> ติดตามไปเรื่อยๆครับผม พี่น้อง อย่างน้อยก็ถืออย่างน้อยก็โดน เมื่อกี้เตียนนุ่นเพิ่นเอาขึ้นโชว์แล้วครับ แห่หนึ่งครับผม ตอนนี้เพิ่นก็ดึงขึ้นอยู่เรื่อยอยู่แต่ว่าบ่หลายครับ เดี๋ยวมาติดตามทั้งผีกวนครับผม รอครับรอเพิ่นดึงอีกก่อนครับผม มาแล้วครับ เอาแล้วครับ ข้างล่างบ่ข้างล่างโอ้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  มีอยู่ครับผมยังบ่ปานใด ยังบ่ปานใดครับยังบ่ปานใด ลุ้นต่อไป พี่น้องครับ เกิดยังขึ้นครับผม ข้างในเกิดยังขึ้น เสียงห้องแซวเลยครับผม เงินป่าใหญ่บ่ เสียงห้องครับผมเมื่อกี้นี่ แต่ว่า เอ้าแน่บ่เห็นครับได้ยินแต่เสียงห้องครับผมเมื่อกี้นี่โอ้ อยู่ไกลอยู่ข้างในคุณครับผมผู้ใดได้หยัง ดึงอีกแล้วครับผมสาวอีกแล้ว สาวย่ำในหันด้านหลังไหนเฮาครับไปอยู่ทั้งฝุ่นกระต่ายไปเลยหรอครับผมย้อนแสงครับ หมุนอีกแล้วครับผม เดี๋ยวมาล่อรุ่นครับหมุนเข้านี่สิเป็นยังไงสิขึ้นรอบแรกนั่นบ่ ขาวอากลากบ่ครับ น่าจะขาวอีกครับผม เริ่มเห็นขาวๆแล้ว เริ่มเห็นขาวๆอีกแล้วครับผม เริ่มเห็นขาวๆอีกแล้วมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาครับผมโอ้ย อ้วยยัวอีกแล้วครับผมพี่น้องเบิ่งนี่ อุ้ยอีกแล้วครับผม สองเที่ยเด้อนี่ครั้งที่สองครับผมพี่น้องป้าด แบบเต็มอากลากครับผมนี่ ขาวอากลากอีกแล้วครับ รอบที่สองนะครับนี่รอบแรกเพิ่งปลดไป นี่รอบที่สองครับผมนี่กำลังปลดอยู่นี่ เป็นปลาขาวน้อยครับ ประมาณ2 เส้น2 เส้นครึ่งครับผม เสียนนนครับผม มันหมานครับมันหมานครับเอาติดตามครับผมไปเรื่อยๆทั้งใดห้องอีกบ่ มาถ่ายติดตามครับผม สิมีผู้ใดดึงขึ้นมาอาญะขาวอากลากคือกับเซียนนนเป็นบ่ครับผม เซียนนนได้สองรอบแล้ว แต่ผู้อื่นยั่งได้ครับผม ดึงขึ้นมายังบ่ปานใดครับ รอครับผม รอคนที่ ดึงขึ้นมาอากลากคือกันครับ มันต้องมีครับผม มันต้องมีครับ เอ้าจวดมา จวด เดี๋ยวขึ้นมาตะเหิงนี่ครับผมป๊าด น่านบอกเลยว่าต้องมีครับผม ต้องมีผู้ใดคือกันครับเซียนนุ่นครับผมเบิ่งเลยอากลากอยู่นี่ครับป๊าดตัว มีผู้ที่ดึงขึ้นอีกแล้วมีผู้ที่ดึงขึ้นอีกแล้วมีผู้ที่ดึงขึ้นอีกแล้วพุ่นเสียเขียวเสียเขียวครับผมเสียเขียวครับผมเอาแล้วนี่ เอา เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วครับผม เริ่มถึงแล้วเริ่มถึงแล้วนี่ปลาขาวหน่อยครับ เดี๋ยวมาติดตามครับผู้ใดจะดึงขึ้นอีกครับผมพี่น้อง แต่เจ้านี่ก็ได้หลายด้วยนี่เสียเขียวนี่ครับโมอยากซื้อเพิ่นอีกแล้ว กำลังสั่นลงอยู่นี่ครับ แสดงว่าต้องจากนี้ไปครับผมต้องมีภูเขาอากลากอากลากขึ้นอีกครับติดตามครับผมพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆครับผม มีหมุนอีกแล้วครับ มีหมุนอีกแล้วครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะอากลากบ่ ติดตามครับ สาวแล้ว มีอยู่ครับผม พ่อได้ปลดอยู่ครับนี่ถือเรื่อยๆครับผมถือเรื่อยๆนี่คนหมานเพิ่นครับผมถือเรื่อยๆพี่น้อง มันหมานครับนี่คือป่าคือหมานแถวๆนี้ หรือว่าคนหมานหรือแหหมานครับผมพี่น้องหมานไปครับ โอ้อยู่ตรงข้ามครับเตียนุ่นเนี่ยครับผมเดี๋ยวเอาไปเบิ้ง ป่าโตพี่ครับผมพี่น้อง ดึงขึ้นตะเฮงนี่โอ้ย ปาด โอ้ลอยดึงขึ้นตะเฮงพี่น้องเอาข้าเบิ้งจะเสียนนุ่นเป็นครับผม อากลากคือกันครับผมโอ้เสียดายบ่ได้ช็อตน้ำครับเสียดายเสียดายครับผม โอ้ ถือไหลกันนะครับเมื่อกี้นี่ พอได้คือกันครับผมพี่น้อง พอได้ปลดคือกันได้นี่ดึงขึ้นเมื่อนึงกันครับ อ่านมาบนดึงขึ้นพอดีครับผม มาไปเรื่อยๆครับผู้ใดกำลังสาวเขาจะหันหาครับ ตาระวังเด้อตา ระวังเด้อครับผม เอา มันตามัน เอา จัด มีดวงลุ่นน้ำเปิ้นครับผมส่งเปิ้นเอาจวด โอ้ยบ่อแตกเลยครับ ก่อเสียครับผม <laughs> ใส่เปิ้นใส่เสื้อที่มีกระดุมมากครับผมโอ้ยบ่อแตกเลยครับก่อเสียก่อเสียครับผม แต่ว่าติดตามเซียนหน่อยก็ได้ครับ เบิ่งเซียนหน่อยผู้ใดสิวันแตกผู้ใดสิวันบ่แตกครับเอาสามคนนี่แข่งกันมึงดูเอา ไปคนแรก คนสองเร็ว จัดไป โอ้กลางเลยคนที่สามอยู่กลางนี่วานบ่ได้เลยบาทนี่เฮ็ดจังได <laughs> บ่มีหม่องวานครับผมหมู่วานเต็มเบิด เอารอครับ รอให้ผู้เจ้าขึ้นก่อน ไปใจหรอกครับ รุ่นน้ำเสี้ยนนุ่นเพิ่นนี่แหละครับผมเดี๋ยวดึงขึ้นเดี๋ยวดึงขึ้นอยู่ เบิ่งว่านี่เป็นไงครับ กำลังดึง พ่อได้ปวดครับโอ้ป่ายังดีปวดๆนะครับผม น่าจะแม่นตองไก่ครับปลาตองปลาตองครับผม ได้ปลาตองครับบาทนี่ โอ้บ่ได้ปลาขาวเป็นหมู่ก็ได้ปลาตองครับผม แห่เพิ่นคือหมานครับแท้ แห่หมานแห่หมานครับ มา ขึ้น บ่คือหรอกครับผมว่า แห่นี่บ่คือหรอก แต่ว่ามีกระโดดอยู่ครับผม โอ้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 มีกระโดดอยู่มีกระโดดอยู่พอได้ปลดอยู่นี่ เดี๋ยวดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาครับโอ้ยได้ปลดพอได้ปลดครับผมพี่น้อง มันหมานมันหมานครับผม มันหมานมันหมาน มาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับผม ได้สาวอีกแล้วครับ ได้สาวอีกแล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าจะมีบ่ อากลากอีกบ่อากลากอีกบ่ บ่ล่ะครับผม พอได้ปลดครับบ่ถึงกับอากลากครับผมแต่ก็พอได้ปลดครับผม ที่รู้สึกว่าจะหมานกว่าหมู่ครับ เดี๋ยวได้ดึงเดี๋ยวได้ดึงครับผมพี่น้อง ปลาขาวหน่อยครับ มา <laughs> ที่มาจัดพี่น้อง ที่มาจัดโอ้ได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้ปลดอยู่นี่ พ่อได้ปลดอยู่ครับ เอาปลดไปครับผม มันหมานมันหมานครับ เสียนแหหลายขนาดครับผมหนึ่ง เบิ่งครับฟาด พี่ เสียนฟังครับ อากลากเลยครับผม อ่ะติดตามต่อครับ สิมีบ่ตัวใหญ่ๆเพิ่นคือว่ามีบึกโอ้ยผมก็โฆษณาอย่างดีเลยว่ามีบึก บึกเก่าว่าซั่นพี่น้อง แต่ป่าเท่าป่านี่บ่ได้มีพ่ออยู่ ยังบ่ได้พ่ออยู่ครับผมว่ามีบึกพี่น้อง ครับผมตั้งนั้นได้ชะโดครับ นี่ ใส่ละคือบุญยกโซ่ได้ครับผม ได้ชะโดนี่ครับเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งครับผม อยู่ใส่พูดแล้วยัง ครับผมกำลังจะใส่กำลังจับใส่ เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งว่าตัวใหญ่จำใดครับ ปลาชะโดครับผม โอ้ใหญ่อยู่ครับผมพี่น้องบีบลงไปแล้ว ตัวตามก็3 โลครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม
ไปดูไปดู
สิขอจบคลิปครับเพราะว่าเซียนแหเพิ่น ก็สู้กันต่อไปครับ ช็อตเด็ดก็สิบ่ค่อยมีแล้วล่ะครับ ปลาปีนี้ก็สิบางกว่าปีที่แล้วครับผม โอ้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 ต้องไกลขึ้น <laughs> พี่น้องเอ้าติดตามครับผม ที่ขอจบคลิปครับผมติดตามครับผม ถ่ายตะลอนตะลอนครับทางช่อง YouTube ทางเพจกับตะไนพาตะลอนครับผม เอา พอกันมื้อหน้าครับผมสวัสดีครับผม